สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่แปลงเกษตรพอเพียงนะครับของ น้องท็อปนะครับ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ ปลูกหลายอย่างนะครับ ก็มีอ้อยคะน้ามี กล้วย มีฝรั่งกิมจูมี หลากหลายอย่างครับมากมาย หลักๆวันนี้ผมมาซื้อหน่อกล้วยนะครับ เป็นกล้วยหอมเขียว นะครับ เอาไปปลูกเป็นไม้พี่เลี้ยงของต้นสะเดา ของผมนะครับ คราวนี้ ก็เลยระหว่างที่รอน้องขุด หน่อกล้วยนะครับ ก็ พาชมบรรยากาศนิดนึงนะ นี่ครับบรรยากาศของแปลงเกษตร ครับ เนี่ยน้องเขาก็ กำลังขุดอยู่นู่นเห็นไหมนู่นกำลัง นั่นนะครับ มีทั้งข้าวไรเบอรี่ มีผักสวนครัว มัน5 นาที นะส่วนพืชไร่ก็จะมี พืชเศรษฐกิจนะ โรงงานน้ำตาลก็จะมีอ้อย ขอนแก่น3นะก็ปลูกเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้ปล่อยให้พื้นที่ว่างนะน้องปลูกทิ้งไว้นะครับ นี่ครับ ขุดเป็น โคก แล้วก็เป็นหนอง ครับอันนี้ เข้าโครงการเขาใช่ไหม อ๋อเข้าโครงการ โคกหนองนานะครับ ไปอบรมแล้วก็ ทางรัฐเขาก็จะมาขุด น่าจะร่วมๆกันช่วยๆกันออกแบบกับเจ้าของพื้นที่แหละนะพอดูแล้ว ที่ตรงนี้ขุดแล้วน้ำมันอยู่ครับ เนี่ยมันไม่ใช่คลองลม นะคือน้องเขาทำไม่ใช่แฟชั่นนะคือทำจริงเลยนะครับทำแล้วใช้งานได้จริง นะครับเนี่ย ปลูก มะพร้าวก็มีนะครับฝรั่งมาเดี๋ยวพาเดินไปดูครับ ทุกวันนี้เห็นหลายๆคนทำแล้วผมดูใน YouTube นะผมคิดว่า หลายๆคนนะหลายเลยแหละ คือเหมือนเห็นโคกหนองนาเป็นแฟชั่น จริงๆมันต้องทำให้ แบบ คือการทำหนองนะก็คือการเก็บน้ำแต่ถ้าไหนเป็นที่ดอยที่สูงแล้วไปทำหนองเนี่ยมันก็มีแต่ลมครับมันจะไม่มีน้ำ คือเราต้องแบบเปลี่ยนนะเปลี่ยนจาก แฟชั่นให้มันเป็นการใช้งานได้จริงนะครับ เนี่ยมัน อยากให้ทุกคนเห็นแก่นแท้จริงๆไม่อยากให้ทุกคนทำตามกระแสนะครับนี่ฝรั่งกิมจู ก็มีอ้อยสุพรรณ ปลูกแซมๆไปแต่จริงๆอ้อยสุพรรณน้องอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับ เยอะมากเลยก็ขายด้วยกันนี่แหละครับขายอ้อยคั้นน้ำในตำบลใกล้ๆกัน นี่ครับแต่ก็ค่อนข้างดีฮะอ้อยสุพรรณ ก็มาปลูก กันดินพังทลายได้ด้วยในตัวเห็นไหมฮะ ก็จะมี2พักอันนั้นเป็น น้ำอันนี้พักแรกอันนี้ก็เป็นโคกด้านบนสุด ก็จะมีกล้วยน้ำว้า นี่ครับกล้วยน้ำว้า ฝรั่งกิมจู อ้อยขนามก็กันดินทลายแล้วก็ตัดคันได้ด้วย นะเพราะเขาจะแตกกออยู่นั่นน่ะไม่ไปไหนหรอกเอาลำแก่มาใช้ลำอ่อนก็ยังขึ้นมาเห็นไหม ดินก็จะไม่ไปไหนก็จะเกาะดินไว้อยู่ตรงนั้น ก็มีต้น อันนี้ใบใหญ่ๆนี้น่าจะเป็นต้นสักหรือเปล่า ต้นสักมั้ง ต้นสักกล้วยน้ำว้าปลูก เลาะกันไปมีมะพร้าว นะครับ มีข้าวไรเบอรี่นะน้องปีนี้น้องปลูกเป็นไร่เลยมีหลายแปลงนะครับ เขาสีขายกันในตามท้องตลาดทั่วไปก็น่าจะ ข้าวไรเบอรี่นะข้าวเพื่อสุขภาพนะครับก็ โลละ80นะแต่น้องสีขายโลละ50นะปีที่แล้วก็ สีไป ก็ได้เป็นเงินหลักหมื่นนะก็หลักหลายบาทอยู่ ปีที่แล้วน้องทำอยู่3งานมั้งแต่ปีนี้น้องขยายแบบหลายแปลงเลยน่าจะเป็นไร่กว่าๆเลยนะครับปลูกข้าวไรเบอรี่ ก็สีขายในชุมชนเนี่ยฮะในตลาดชุมชนก็ไม่พอขาย สำหรับน้องเขานะครับ มีปลูกหญ้าแฝกกันดินพังทลาย นี่ครับ กันดินทลาย มีสะพาน ผมจะกล้าข้ามไหม ไปฮะไปชม ระหว่างรอน้องขุดหน่อกล้วยผมก็ พาเพื่อน มาชมบรรยากาศนะครับ มา ดู การทำงานจริงๆจังๆนะครับไม่ได้ทำตามกระแส นะครับใช้พื้นที่เต็มเปี้ยไม่มีเหลือ ไม่มีว่างนะครับเนี่ยบนโคกก็ปลูก หลากหลายเลย นะครับ ขนุนก็มี กระท่อม ไผ่อันนี้น่าจะเป็นไผ่ใบอำไผ่กิมซุง นะหรือไผ่ตรงลืมแล้ง ไผ่ที่มาจากจีนนะครับไผ่กิมซุ่ง มาอยู่ไทยก็เรียกเป็นไผ่กิมซุงแล้วก็ มันสามารถออกนอกฤดูได้ก็เลยเรียกไผ่ตรงลืมแล้งกัน สามารถทำให้มันออกหน่อนอกฤดูได้ อันนี้ฝรั่งอันนี้น่าจะเป็นหงเป่าซือ ฝรั่งไส้แดง ฝั่งฝรั่งหงเป่าซือบางทีผมก็ไม่ต้องไปแตกตื่นตกใจ เห่ออะไรขนาดนั้นครับเพราะว่ามันออกลูกยาก ขายมันก็ไม่ได้ราคาดีกว่าฝรั่งกิมจูหรอกฝรั่งกิมจูนี่ ต่ำสุดก็โล20 บาท3ลูกมันก็โลละ3ลูก4ลูกก็โลละยังไงก็ได้ขายราคาไม่เคยตกไปมากกว่านี้หรอกครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ออกลูกดก ออกตลอดทั้งปี เนี่ยปลูกติดแล้วนี่ ยากครับที่มันจะตาย แต่ขอแค่ ขยันห่อ <laughs> ถ้าไม่ขยันห่อแมลงวันมันก็จะมาไข่ แล้วก็มันก็จะเน่าไป ต้อง งานหลักของการทำฝรั่งกิมจูก็คือ ห่อครับเนี่ย ต้องขยันห่อ ถ้าใครไม่ห่อก็คือไม่ได้กิน ไม่ได้ขาย แต่ถ้าขยันห่อเนี่ยก็โอ้ย เก็บไปเถอะครับเนี่ยฝรั่งกิมจู เก็บไปโลด ยาวนาน เก็บผลผลิตได้ยาวนาน ปลูกติดแล้วก็ ยาว ใส่ฝุ่นใส่ ปุ๋ยคอกให้มันสักหน่อย นี่ก็ ดกครับ ดกเป็นฝรั่งที่ออกลูกดกมาก เมื่อกี้สะพานยังสร้างไม่เสร็จ ข้ามไม่ได้ <laughs> กลับมาทางเดิม เดี๋ยวไปดูน้องขุดหน่อกล้วยกันครับ ซื้อมาน้องบอกซื้อมา10หน่อนะตอนนี้โอ้โหได้เป็นแถวเลย แล้วมันแตกกอแล้ว กล้วยหอมเขียวมันไม่ตายพายด้วยนะ ก็คือมันจะแตกหน่อแล้วก็ออกลูกออกอะไรไปเรื่อย แต่ตอนปลูกขอให้ปลูกลึกๆหน่อย น้องบอกปลูก ลึกเท่าหัวเข่าตอนปลูก ผมจะเอาไปเป็นพี่เลี้ยงนะ ผลพลอยได้ก็คือได้กินลูกได้กินอะไรก็โอเค ไปเป็นพี่เลี้ยงต้นไม้ที่สวนผมนะครับ อันนี้มัน5 นาที อันนี้ก้านสีชมพูนี่น่าจะเป็นมันทีเนื้อสีเหลือง นะครับ ของผมมันเป็นมัน5 นาทีเนื้อสีขาว แต่เนื้อสีไหนก็อร่อยเหมือนกันครับขอให้เป็นมัน5 นาทีทำขนมได้เหมือนกัน นี่จะมีเพาะ ต้นกล้ามะละกอ น้อยนา นี่เถียงเอาไปพัก เวลามาทำงาน นี่ครับบรรยากาศนะครับ มีอุโมงค์ ค้างถั่วอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ มีชิงช้าด้วยนะหลังนู้น ดูบรรยากาศก็แล้วกัน น้ำมีทั้งปีครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่น้ำมันเป็นที่ทางน้ำผ่านนะยังไงน้ำมันมา แล้วก็ ดูดิฮะนี่ ปริ่มออกมาจากนาเลยเห็นไหมเพราะมันเป็นที่ลาดเอียง พอดีแล้วก็มีมา ขุด สระดักน้ำไว้ ก็เก็บน้ำได้ทั้งปี อันนี้หน่อกล้วย ได้กี่หน่อละ1 2 3หลายหน่อละ นี่ครับกล้วยหอมเขียว น้องบอกปลูกแค่10หน่อนะตอนซื้อมา เอาไปขาย เครือหนึ่งได้เงิน700กว่าบาท ขายหวีละ50 บาท ขายหวีเท่าไหร่นะครับ
50ครับ
50 บาทได้เงิน700กว่าบาทนะเครือหนึ่ง ดกมากนะครับกอหนึ่งก็ นี่ปลูกระยะเวลาปีกว่าก็ แต่ละกอก็ ออก ปลี ออกเครือมานะครับ อย่างน้อยก็ต้นแม่ที่ออกนี่ฮะแต่เป็นพันธุ์ต้นเตี้ยนะครับ เป็นอ้อยของเขียวที่ไม่สูงมาก ครับ ที่ไม่สูงเลยก็คือ อันนี้ระดับศีรษะผมนี่คือระดับศีรษะผมก็คือ ไม่ต้อง เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือไม่ต้อง ไม่ลำบากแล้วก็คือตัด แล้วก็เก็บได้เลยนะเพราะว่าอยู่ในระดับที่ สามารถทำงานถึงนะครับ ก็เป็นพันธุ์ต้นเตี้ย มีปลูกอ้อย รักษาหน้าดินไว้ นี่ครับข้าวไรเบอรี่ โอ้วิวตรงนี้ดีมากเดี๋ยวเราจะถ่ายรูป วิวตรงนี้ดีมากๆเลย ปึ๊บนี่ครับ สวนเกษตร คลิปนี้ถ่ายยาวเลยแล้วกันไม่ต้องไปตัด ได้หลาย หน่อแล้ว วิวนี้ก็สวยครับวิวนี้ก็สวย ก็มีเพื่อนบ้านมาตัดหญ้าไปให้
เนี่ยพี่เดิน
สัตว์เลี้ยง
รอบ
พี่เดินไปละพี่เดินไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่ต้องเดินไปหรอก ก็คล้ายๆกัน เดินไป ฝั่งนู้น
ฝั่งนี้จะไม่เละเท่าฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นจะดี ฝั่งนี้ยากขึ้นครับ
กี่ไร่รวมทั้งหมดกี่ไร่
เข้าโครงการ3 ไร่ครับ และอีก 6 ไร่ ทำเองทั้งหมดมัน9 ไร่
นี่นะ
ไม่ ถึงข้างบนครับ ร้านเกี่ยวข้าวออกแล้วก็ปลูกผักจะเป็นผัก กาดผักชีจะปลูกผักทั้งหมดเลยครับ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ที่ว่าโคกหนองนาที่เขามาทำที่เขามาขุดให้
ที่เขามาขุดให้3 ไร่ตรงนี้เป็นสระสปก
อ๋อคงนี่เป็นสปก.เดิม
ครับ ไม่เดิมหรอกทำปีเดียวกันทำไล่เลี่ยกันห่างกันประมาณ3 เดือน
เขาออกแบบให้เลยหรือว่าเรา
เราออกแบบเองครับ
ออกแบบเองเขาช่วยๆกันออกแบบว่ามันเหมาะสมพื้นที่อะเนาะ
ใช่ครับ ครับ
แต่ดูทรงแล้วเหมือนเก็บน้ำได้ดีนะเนี่ยเพราะว่าน้ำมันไหลมาตรงนี้พอดีเลย
ครับก็ออกแบบตั้งแต่น้องเรียนพืชศาสตร์ น้องจบพืชศาสตร์
น้ำมีทั้งปี
ใช่มีน้ำมีทั้งปี
น้ำไหลเป็นทางน้ำพอดีเลย ถ้าไม่มีตรงนี้ก็น้ำมันไปเฉยๆเนาะ
ครับน้ำไป
ที่มันไปทางนู้นน่ะ น้ำตรงนี้มันไหลไปตรงคลองถนนสี่เลน
ผ่านสี่เลนมานี่แล้วก็เข้าบ้านนะคะครับ
ฮะ
แล้วก็ข้ามสะพานบ้านนะคะ จะเป็นห้วย เข้าห้วย
อ๋อมันไปจากนี้ไปเข้าบ้านนะคะเหรอ
ใช่พี่เข้าบ้านนะคะจะต่ำกว่า
อ๋อคลองไอ้ตรงที่ว่า พี่ข้ามมาหรือยังไงเรื่องไหน
ข้ามมาก็ใช่ครับตรงฝั่งนู้นก็ใช่ ก่อนออกบ้านนะคะจะไป หนองอาโท
อ๋อ
ว่ามันจะเป็นคลองเชื่อมต่อ
อืม เนี่ยดูอีกครับ งามมากนะครับ ได้กี่หน่อแล้ว เอาละมั้ง
สองหน่อ
ฮะ
อีกสองหน่อครบ10
อ๋อยังไม่ครบ10อ๋อได้8หน่อฮะโอเคเดี๋ยวให้ครบ10ไปนะเอาสัก10หน่อครับ เป็นดินเหนียวครับ เป็นดินเหนียว แต่ว่า ขนาดดินเหนียวยังงามได้ ขนาดนี้นะครับกล้วย ปลูกยังไงก็ได้กิน ปลูกยังไงก็ได้กินถ้าใครใส่ รองพื้น ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรก็น่าจะงามกว่านี้ เริ่มต้นจาก10หน่อ
ครับ10หน่อ
ซื้อมาหน่อเท่าไหร่ตอนนั้น
ซื้อมาหน่อละ50ครับ
ซื้อมาหน่อละ50ตอนนั้นตอนนี้ก็ได้ไป
ตอนนี้ลงเหลือหน่อละ30นี่แหละ
ตอนนี้ก็ได้เป็นแถวเลยนะครับนี่ทั้งแถวเลยทั้งแถบ ออกทุกกอนะครับบางกอก็สามเครือ เนี่ยเพราะว่ามัน สี่ด้วยซ้ำไปนี่กอนี้เดี๋ยวนับดกไม่ดก 1 2 3 4 4กอนี้มี4เครือนะครับ1เครือก็จะตกไม่น่าจะต่ำกว่า7หวี7หวี8หวี ก็คิดดูหวีละ50นะครับดูเนี่ยความดก นี่ขนาดดินก้นสระนะเนี่ย ถ้าใครมีพื้นที่ดีๆหน่อยดินดีๆหน่อยก็ อาจจะมีผลผลิตที่มากกว่านี้ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะผมก็ กลับไป กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปปลูกกล้วยต่อนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากครับคลิปนี้ไม่ได้ตัดนะก็ปล่อยยาวเลยนะครับ โคกหนองนา ที่ทำจริงนะครับที่ทำจริงไม่ได้ทำตามกระแสพี่ดู YouTube โอ้โห เพื่อนพี่อ่ะมันก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะผัวเมียมันก็เงินเดือนรวมกันก็เป็นแสน ไปขุดโคกหนองนาก็ขุดทิ้งๆขว้างๆอ่ะขุดตามกระแส
ไม่มีเวลามัน
เสียตังค์เองด้วยนะ
ใช่เสียฟรี
เอาแบบว่าเงินส่วนตัวนี่แหละ เกือบแต่ไม่ทำก็คือแบบ เพื่อที่จะอะไรอะกลับบ้านไปถ่ายรูปมาโพสโชว์เพื่อนโอ้พี่บอกมันโคกหนองนามันต้อง ทำก็ทำจริงจัง ถ้าทำแบบนั้นมันจะกลายเป็นแฟชั่นไปมัน ก็เลยกลายเป็นแฟชั่นของคนมีตังค์
ใช่พี่
เออ
แต่กลุ่มด้วยกันเนี่ยมี10 คน สระพังหมดแล้วนะเขาไม่ปลูกหญ้าแฝกเหมือนผมไง
เออ เออ
ของผมเนี่ยจะปลูกหญ้าแฝกสระไหนที่ไม่เป็นหินนะพี่
เออ
จะปลูกหญ้าแฝกกับตะไคร้เพื่อกันดินพัง
เออ
ของเพื่อนเนี่ยเพื่อนในกลุ่มเนี่ยพังหมดแล้วสระ
นี่เราปลูกอ้อยเป็นกันดินทลายตรงนั้นด้วยนะ
ใช่ได้พี่
อ้อยดีนะพี่ว่านะ
กันดินจะพังลง
พี่ว่าจะปลูกอ้อยเป็นตรงกันดินทลายอ่ะเป็นตรงสไลด์สไลด์ขึ้นมาแจ๋วเลย ได้กินด้วยรักษาหน้าดินด้วย โอเคเลยอะ เนี่ยได้
แต่ปลูกด้วยกัน10 คน มีของผมเนี่ยน่าจะสำเร็จกว่าเพื่อน
<laughs> ในกลุ่มใช่ไหม
ใช่พี่ ของกลุ่มเขายังไม่ปลูกยังไม่มีต้นไม้เลย
มัน อยู่กับพื้นที่แล้วก็อยู่กับคนทำด้วยจริง
ครับ
ใครจริงจังแค่ไหน ปลานี่คงเลี้ยงไม่ได้หรอมั้งเนี่ยน่าจะบืนหนี
ปลาลงทุนปล่อยไป10,000 ตัว
ต้องเอาปลาเนี่ยต้องเอาปลาที่มันไม่บืนอ่ะปลานิลปลา ขาวปลาตะเพียนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นปลา
ปลา
ปลาดุกปลาช่อนนี่ไปหมด <laughs> น้ำ
ปลาดุกผมปล่อย3,000เงินกับปลาหมอปล่อยอีก2,000เงินหมดแล้ว ปลาเนี่ยมันจะไปกับน้ำ
ใช่มันเป็นปลาบืนไง
ใช่ปลาบืน
ถ้าเจอน้ำมานี่ไปกับน้ำ หนีไปหมด แต่ถ้าเป็นปลาตะเพียนปลานิลมันไม่ไปเด้
ใช่ครับเปลี่ยนปลานิลไม่ไป
เออ พี่ก็เลี้ยงเหมือนกันพี่ก็เลี้ยงปลาทับทิมตอนนี้ก็เป็นพันตัวตอนนั้นซื้อมา200กว่าบาท ซื้อมาปีกว่าแล้วสองเกือบสองเออ2
ครับ
ปีแล้ว2 ปีกลมๆแล้ว
ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ไม่
ออกลูกแล้วมั้งพี่
ไอรุ่นแม่มันใหญ่อยู่แต่รุ่นแม่ก็จับกินไงตอนนี้ก็มีรุ่นลูกมา
ครับ
รุ่นลูกก็เพิ่งได้ 3 นิ้ว
ปล่อยครั้งเดียวผมว่า
ใช่ใช่ซื้อมาครั้งเดียว
ตรงนี้ ถ้าเราไม่ดูด ล้างบ่อนะ
ไม่ได้ล้างมันเป็นบ่อไม่ได้ใหญ่มากเป็นบ่อติดติดเถียง แต่น้ำมันมีทั้งปี น้ำมันดีแล้วปีนี้ตกตั้งแต่พฤษภา ล้นแล้วล้นอีก ระบายแล้วระบายอีกไม่รู้จะว่าไหม คันนาหักโอ้ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเดี๋ยวเขาบอกว่ามันจะถึงกลางตุลาด้วยนะ
ครับใช่
ฝนอ่ะปีเนี้ย สรุปแล้วคือ ครึ่งปี ฝนครึ่งปีคิดดูกันพี่น้องข้าวถ้าใครทำนาหวานก็ต้อง โอ้ตอนนั้นอาศัยหาช่วงหวานกันลำบากมากเลยเนาะเพราะ บ้านเราไม่เคยเจอฝนน้ำท่วมเดือนพฤษภา โอ้ยอมยอมยอม ปีนี้ฝน ครึ่งปีครับ1 ปีมี12 เดือนฝน6 เดือนครับปีนี้ภาคอีสานบ้านเรา
คาด คาดอยู่ผิดแล้วครับคาด
นี่ยาวนานเลยครับว่าจะจบไม่จบฝอยต่ออีก พักอันนี้เอาไปกินก็อะไรครับ
ผักแป้นเป็นทำเป็นส้มผักแป้นแล้วก็กุ้ยช่าย
ผักแป้น
กุ้ยช่ายคนที่ขายที่อำเภอมันไม่พอส่งเขา
อ๋อ อ๋อนี่นะ
ใช่
ร้านกุ้ยช่าย
นี่เขาก็มาเอาด้วยราคาส่ง
พี่ไม่ได้ไป
โลละ 20 บาทตอนนี้
อืม
หน้าฝนปุ๊บมันฝนกระหน่ำมันเลยไม่งาม
อืม
ก็เลยไม่ได้ส่งเขา
ต้องรอหน้าหนาวเนาะ
ใช่หน้าหนาวหน้าหนาวหน้าแล้ง
หน้าฝนปลูกผักใบน่าจะยากหน่อย ต้องรอหน้าหนาวจะโตใบโตไวนะผักใบ พริกก็พอได้ขายอยู่มั้งพริก
ครับพริกพอได้ขาย
ช่วงนี้
ปลูกพริกดีพี่ขายไม่ทันก็ตากแห้งขายต่อ
เออไม่มีเหลือ
ตัดยาก
<laughs>
ต้องไปว่าเขาพร้อม
<laughs>
ไปว่าเขาเลยโอ้ยนะ
ครับ
เฮ็ดยากว่ะ
เพื่อนบ้านมาตัดหญ้านะครับ
อยู่ทั้งนั้นพักนะครับ ก็อยู่เตียงเบิ้งอยู่เตียงก็เลยครับ
ว่ากลับมาอยู่บ้านถ้ามีที่ทำกินก็ได้อยู่ไม่ต้องไปดิ้นรนในเมือง ถ้าเรา มีทุนก็มาอยู่สักหน่อย ขยันแต่ต้องขยันไม่ขยันก็ไม่ได้ กฐินเทพา พี่ไม่ได้ไปตลาดนัดเป็นเดือนแล้วไปอยู่ ถ้าตีมกลมก็2 เดือน2 เดือนไปอยู่ครั้งหนึ่งตลาดนัดโพชัยเจอแต่ฝนแล้วก็ไปยอดมันเงียบไง
ใช่พี่เจอแต่ฝน
มันเงียบ เงียบแบบว่า ขนาดฝนไม่ตกยอดขายก็แบบโอ้โหมันเราเสียเวลาไป1 วันเนี่ย ยอดขายมันสู้เรา มาเข้าสวน
ใช่ครับเรา
มันดีกว่าก็เลยว่า
ทำอย่างอื่นก่อน
เอาเวลามาทำอย่างอื่นหน้าฝนก่อนมาปลูกมาเพาะปลูกมาดูแลสวนมาอะไรก่อนดีกว่าเดี๋ยวพอหมดฝนค่อยโอเค ช่วงนี้ก็รายได้ก็จะลดลงมาหน่อย แต่ไม่เป็นไรต้องยอมแลก เพราะถ้าเราไปขายเราก็ไม่ได้งานสวน แล้วมันต้องทำแบบ สลับสลับกันไป ไปขายของก็ได้ตังค์แต่งานสวนก็ไม่ได้ก็ทิ้งเหมือนเดิม เหมือนคนที่ขายน้ำอ้อยแบบทุกวันน่ะ จะไม่ค่อยปลูกอ้อยเองแบบว่าดูแลดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไม่มีเวลามาดูแลก็ต้องไปขายของอย่างเดียว โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็พาชมบรรยากาศ โคกหนองนา นะครับ ที่บ้าน น้ำเกลี้ยงนะครับ หมู่บ้านน้ำเกลี้ยงตำบลอัคคคำใช่ไหม
ครับ
ตำบลอัคคคำอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะห่างจากบ้านผมประมาณ 8 กิโล นะประมาณ 8 กิโลเมตร 8 กิโล 9 กิโลเนี่ยแหละห่างจากตัวหมู่บ้านผม นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ